สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเราสองคน
อีกเช่นเคย
ครับ
ในรายการ
คู่หูทนายป่วย
คู่หูทนายป่วยอ่า
อ่ะวันนี้ผมก็อยากสอบถามกับพี่ทนายเคนว่า
อืม
เอกสารอะไรบ้างครับ ที่ว่าเราไม่ต้องไปแจ้งความอ่ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเราสามารถไปขอทำได้เลย
อ่า ปกติแล้วเนี่ย ส่วนมากถ้าเอกสารหายถ้าเป็นเอกสารสำคัญสำคัญเนี่ย
อย่างเช่น
อ่า อย่างเช่นสมมติถ้าเป็น
บัตร
อ่าบัตรประชาชนอะไรพวกเนี้ยก็สมควรไปแจ้งความไว้เผื่อว่า
อ่า
อ่า มีคนเอาบัตรประชาชนเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายเกี่ยวกับ อ่ามี
อาจจะไปยื่นขอกู้อะไรแบบนี้เออโดยที่เราไม่รู้
อ่า อาจจะมีความผิดเนี่ย เราอาจจะ อ่า ไปขอ เรา เรา เราจะได้มีตัวบันทึกประจำวันเนี่ยไปยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นคนไปกระทำนะอ่า
อ่า
แต่ถ้าว่าไม่อยากไปแจ้งความ ก็คือว่าเป็นเอกสารที่ว่าเราไปสามารถขอทำได้เลย โดยไม่ต้องแจ้งความเนี่ยก็จะมีพวกบัตรประชาชน
อ่า อ่า
อ่า ใบขับขี่รถ ใบ ใบขับขี่อ่า
ขี่ใบอนุญาตขับขี่อ่า
หรือว่าสำเนาทะเบียนบ้าน
อ่า
หรือว่าจะเป็นพวกบัตร อ่า บัตร เป็นป้ายทะเบียนรถอ่า
แผ่นแผ่นป้ายรถยนต์ อ่าบัตร
อะไรพวกเนี้ย
อ่า แล้วก็บัตรประกันสังคมอ่าบัตรรักษาพยาบาล
อืมพวกเนี้ย อ่า
บัตรประจำตัวผู้เสียภาษี
อ่า พวก
แต่จะมีเหมือนกับถ้าเกิดเป็นสสมุดธนาคาร เอ ที เอ็ม พวกนี้ครับ
ถ้าเป็นสมุดธนาคาร แล้วก็ อ่า บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ย สมควรต้องไปแจ้งความ แล้วก็ต้องโทรไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ก่อน
ครับ
ให้อายัดเงินไว้
อายัดเงินไว้
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแบบไม่ถึงร้อยแบบนี้ครับ
จะ อ่าไม่ถึงร้อยก็ ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ อ่า
อ๋อเพราะมันกดไม่ได้
ไม่ต้องไป อ่า พวกกดไม่ได้ อ่า
อ่า ทีนี้ อ่า ถ้าเกิดเอกสารอื่นที่นอกเหนือจากนี้ก็คือ อ่าต้อง
ที่ไม่ได้กล่าวมาเนี่ย
อ่า
ก็คือ ก็คือ ควรไปแจ้งความ
อ่า ต้องแจ้งความก่อนอ่า
อ่า
แต่ถ้าเกิดเหมือนเอกสารแบบเล็กๆน้อยๆคล้ายๆเหมือนกับบัตรนักศึกษาแบบเนี้ย
อืม อ๋ออันเนี้ย
อ่าบางทีเราไม่ต้องไปแจ้งความเราไป
ความอ่า ไปขอทำได้เลยอ่า
อ่า ขอทำที่ฝ่ายทะเบียนได้เลย
อืม
อ่า ยังไงถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝาก
กดไลค์ กด Subscribe
กดแชร์ ให้กับช่อง
คู่ทนายป่วยด้วยนะครับ
อ่า วันนี้ก็
ลาไปก่อน
สวัสดีคร
ครัับ
บ